นะครับชมสวนนะครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สมุนไพรนะครับ นี่ตัวนี้ลักกี้นะครับหมาตัวแม่ใบ สีขาวนะครับหมาตัวผู้ นะครับ อ่ะบนหลายเร็วบนหลายเร็ว นะครับชมสวนยางรอสวนน้ำแรงพี่น้อง โอ้ นี่คือ หมาที่เราเลี้ยงไว้เฝ้าสวนนะครับพี่น้องหยอกกัน เกิดเกิดเออเนี่ย มาเร็วเร็วเร็วมา มาหลายเร็วมาหลายเร็ว หนีมาเร็ว นี่ครับ มาตัวนี้ครับ บักหมีนั่นบักหมีครับ เป็นลูกผสมของหมาจิ้งจอกนะครับตัวนั้น หากินเก่งเก่งพี่น้องหากินหมานครับ นะครับตัวนี้หากินหมานนะครับเป็นนักล่านะครับ หากินเก่งนะครับ นี่ ลักกี้สีน้ำตาลนะครับหมาตัวแม่ ไทยหลังอานหางดาบ ใบลูกผสมนะครับ นะครับหมีนี่คือลูกผสม หมาบ้านผสมหมาจิ้งจอก คือว่าจิ้งจอกสังเกตพวงหางบ่ครับพี่น้องนี่แหละความน้อยๆหมาจิ้งจอกซ้ำนี่แหละครับ หมาจิ้งจอก นะครับแล้วหมาป่า นี่ อยู่สวนนี่ ไม่สวนนี่หมาป่าหลายหมาจิ้งจอกหลายเลยครับกลางคืนนี่ฮ้องโอ้พี่น้องตาย่าน นี่ครับความสุขของหมานะครับ นี่ลักกี้มา ลักกี้ลักกี้ลักกี้ มาเร็วมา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 โอ้ดีลูกดี อืมโอ้เขียวตะยันพี่น้องอ้าว น่ากลัวน่ากลัว นะโอ้ยใบ นั่งสบายแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศ อยู่สวนของเรา ยามแลงๆ เดินสวนนี่สบายใจพี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องงูนะครับ เห็นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็บ่รอดจาก พวกนี้แหละครับ เป็นตัวจัดการงูอย่างดีในสวน สัตว์ต่างๆเลี้ยงไว้เบิดทุกอย่างพี่น้องอยู่สวนบ่เหลือหยังเลยนะครับขี้กระปอมแง่เสือปล่อยนะครับตายเกลี้ยง เสร็จเบิด นี่ครับ แต่บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาก็มีนี่แหละเป็นรักษาให้เฮา นะครับ